คุณสุรินทร์กฤตยาพงษ์ธรรมครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด คุณวรพจน์พงษ์พิพัฒนานะครับผู้จัดการภาคการตลาดบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับพลตำรวจโทดรปัญญามาเม่นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2พลตำรวจตรีจำนงรัตนกุลครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีรวมไปถึงเหล่าศิลปินนักร้องนักแสดงดาราทุกท่านที่มาในค่ำคืนนี้มาพร้อมกันบนเวทีแห่งนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับและตอนนี้นะครับใกล้เหลือเกินแล้วนะครับสำหรับการเคาน์ดาวน์ของเรานะฮะแต่ในระหว่างนี้ครับผมคิดว่าเราต้องขอเรียนเชิญนะครับ บุคคลสำคัญของเรานะครับได้ให้เกียรตินะครับในการได้กล่าวอวยพร ให้กับชาวไทยนะครับผ่านช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็ทางช่อง3ของเราด้วยนะครับ
ใช่ครับก็ต้องขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านแรกไม่แน่ใจว่าท่านได้ขึ้นมาร่วมกันในงานวันนี้หรือเปล่าสำหรับท่านสนธิญาณ สมปลื้มครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับไม่ได้เชิญท่านขึ้นมาหรือยังเอ่ยนะครับอยากจะขอให้ท่านได้กล่าวอวยพรปีใหม่นะครับถึงบุคคลสำคัญต่างๆทั้งคนไทยนะครับแล้วก็รวมไปถึงทุกๆท่านที่มาร่วมในงานวันนี้นะครับต้องขออภัยท่านรัฐมนตรีไม่ได้มาในงานวันนี้นะครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญเป็นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีครับคุณคมสันเอกชัยนะครับให้เกียรตินะครับในการกล่าวอวยพรนะครับพี่น้องชาวไทยในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้จังหวัดชลบุรีได้ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและเมืองพัทยาบริษัทไทยเบเวอเรจนะครับและไทยทีวีช่อง 3ได้จัดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นะให้กับพี่น้องชาวไทยทั้งหลายนะครับในโอกาสที่ผมขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือนะครับขอให้ดลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับปีใหม่ปีมังกรทองนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับขอกราบขอบคุณครับ
และก็ช่วงเวลานี้นะครับก็ใกล้ถึงเวลาที่เราจะเคาน์ดาวน์กันแล้วเรียนเชิญคุณวิทยาบุญปลื้มครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีกล่าวอวยพรให้กับพี่น้องชาวไทยด้วยนะครับ
ในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับดีใจที่ได้มีโอกาสส่งความสุขกับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนะครับ ผมขออวยพรให้พี่น้องชาวชลบุรีและพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศนั้นมีแต่สุขภาพแข็งแรงนะครับมีความสุขตลอดปี55และตลอดไปครับ
ครับผม แล้วก็ในระหว่างที่เรายังรอเวลาอยู่ซึ่งใกล้มากๆแล้วนะครับ ต้องขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านนิพนธ์บุญปลื้มครับท่านนายกเมืองพัทยานะครับได้ให้เกียรติในการกล่าวอวยพรสั้นๆนะครับกับพี่น้องประชาชนของเราในโอกาสนี้ด้วยครับเรียนเชิญครับเอากับปี 2555 นะครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยเป็นยังไงครับทางฝั่งนู้นคุณมดดำครับคุณเชาเชาครับโอ้โห
ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นความทรงจำที่มหาชนได้ร่วมเดินทางมาร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่า
ใช่แล้วครับ
เอาละครับ
ต้อนรับปีใหม่โอ้
มาครับ
สวัสดี สวัสดีใหม่